อนุทินเผยวันอยู่บำรุงมีพรรคสังกัดแล้ว ยันไม่ใช่ภูมิใจไทย อนุทินเผยวันอยู่บำรุงมีพรรคสังกัดแล้ว ยันไม่ใช่ภูมิใจไทยตัดพ้อกรุงเทพมหานคร สู้ไม่ได้ประชาชนไม่ให้โอกาสหลังโพลสำรวจชื่อรั้งบ๊วยตลอด วันที่ 18 กรกฎาคม ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายวันอยู่บำรุงอดีตสมาชิกพรรคเพื่อไทยระบุนายอนุทินเป็นหนึ่งในบุคคลที่รักและเคารพว่านายอนุทินอุทานว่า โอ้โหผมรู้จักกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงและนายวันมานานหากเปรียบแล้วก็เหมือนญาติกันเป็นห่วงเป็นใยกันแม้จะมีหยิกนิดหยิกหน่อยตอดเล็กตอดน้อยก็ถือเป็นสีสันแต่เจอกันเมื่อไหร่ก็จะวิ่งอ้าแขนแบบสโลโมชั่นเข้ามาเป็นสุดที่รักกันทั้งนั้นเมื่อถามว่าพรรคภูมิใจไทยมีโอกาสจะรับนายวันเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าตนได้ข่าวว่านายวันได้ไปสมัครสมาชิกอีกพรรคหนึ่งแล้วแต่ไม่รู้พรรคใดให้ไปถามเจ้าตัวเองเพราะหากนายวันยังไม่พูดตนก็จะไปพูดไม่ได้พร้อมยอมรับว่าพรรคภูมิใจไทยในกรุงเทพไม่แข็งแรงขออยู่เป็นบ้านนอกแบบนี้ดีกว่าถึงแม้จะพยายามแจ้งเกิดในกรุงเทพแต่คนในกรุงเทพก็ยังไม่ให้โอกาสพรรคภูมิใจไทยซึ่งผ่านมา 2-3 ครั้งเราต้องรู้ตัวเองเมื่อถามว่ารอบหน้าพรรคภูมิใจไทยจะไม่เล่นเวทีสสในเขตกรุงเทพแล้วใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าต้องดูก่อนเพราะการที่จะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งไม่ใช่ว่าจะเป็นใครก็ได้พรรคต้องมั่นใจก่อนแต่รู้สึกว่ากระแสหากในกรุงเทพไม่ค่อยมีเพราะเห็นจากโพลที่ผ่านมาที่ชื่อนายอนุทินไปอยู่บ๊วยตลอดเราต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเมื่อถามว่าพรรคที่นายวันไปสังกัดอยู่เป็นหนึ่งในพรรคเล็กที่อยู่ภายใต้การดูแลของพรรคภูมิใจไทยตามที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารมว.เกษตรและสหกรณ์บอกใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าไม่รู้เพราะตอนลาออกก็ไม่ได้บอกตนแต่เคยโทรมาหาและบอกว่านายวันอาจจะได้เข้ามาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีที่กระทรวงมหาดไทยตนจะโอเคหรือไม่ตนก็ได้ตอบกลับนายวันว่าโอเคอยู่แล้วเพราะนายวันเป็นบุคคลที่มีความสามารถและด้วยความสัมพันธ์และความเคารพที่ตนมีกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอีกทั้งนายวันก็เคยเป็นเลขานุการของนายชวรัตน์ ชาญวีรกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพ่อของตน ก่อนเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินได้บอกกับสื่อมวลชนว่าหากนายวันจะมาเป็นสมาชิกพรรคก็ต้องโทรมาบอกตนแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องยังไม่เกิดทนายเดชาถามลูกหมีพร้อมกราบเท้าลูกหนี้หรือยัง ทนายเดชาถามลูกหมีพร้อมกราบเท้าลูกหนี้หรือยังหลังลูกหนี้บอกให้เจ้าหนี้กราบเท้าต่อหน้าสื่อที่ทวงหนี้แรงจึงจะใช้หนี้ถ้าท่านเป็นเจ้าหนี้เอาไงดีครับวันที่ 19 กรกฎาคม 67 นายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์โพสต์ข้อความลงใน Facebook เพจทนายคลายทุกข์ระบุว่าถ้าลูกหนี้บอกว่าให้เจ้าหนี้กราบเท้าต่อหน้าสื่อที่ทวงหนี้แรงออกสื่อจึงจะใช้หนี้ถ้าท่านเป็นเจ้าหนี้เอาไงดีครับ 2555 คดีลูกหมีทีมงานฝ่ายลูกหนี้ออกรายการทีวีเมื่อวานนี้พูดทำนองว่าเป็นหนี้ต้องใช้แต่เจ้าหนี้ทวงหนี้ประจานออกสื่อจะต้องชดใช้ไม่เกี่ยวกับเงินถ้าเป็นพี่จะต้องให้กราบเท้าพูดเหมือนทำนองชี้นำว่าหากคุณลูกหมีอยากได้เงินคืนจากลูกหนี้ก็ต้องทำเหมือนกันหรือเปล่าผมตีความเอาเองนะครับผมฟังแล้วก็ตกใจไม่รู้ว่าลูกหมีจะยอมไหมแต่ผมเชื่อว่าลูกหมีไม่น่ายอมนะยอมติดคุกดีกว่าเป็นบทเรียนของการให้กู้ยืมเงินนะครับว่าต้องระวังลูกหนี้ประเภทเป็นหนี้ไม่ใช้มีเงินไม่ใช้แต่เอาไปจ้างทนายเพื่อมาดำเนินคดีกับเจ้าหนี้ดูท่าทางแล้วดูแนวทางการเจรจาของลูกหนี้แล้วลูกหนี้ไม่น่าจะใช้หนี้จะด้วยเหตุผลใดผมไม่ทราบเหมือนกันครับคดีลูกหมีอย่าให้ใครยืมเงินนะครับคดีลูกหมีทนายความฝ่ายลูกหนี้ก็อบรมทนายความฝ่ายเจ้าหนี้ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ความจริงทนายความฝ่ายลูกหนี้น่าจะอบรมลูกหนี้ให้ดิ้นรนหาเงินมาใช้หนี้มากกว่าแต่กลับมาอบรมทนายความของเจ้าหนี้และอบรมเจ้าหนี้ขณะที่ลูกหมีนางสาวรัศมีทองสิริไพรศรีนางแบบนักแสดงชื่อดังเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าคุณพระจากนั้นทนายเดชาโพสต์ถามในทำนองแซวกลับว่าพร้อมกราบเท้าลูกหนี้หรือยังครับ